สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยมาเลเซียครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ 4G 4D Magnum เนาะนะ <laughs> สำหรับหวยมาเลเซียสัปดาห์นึงเจอกันได้ 2 วันแน่ๆครับ คือทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ไม่ได้วางครับ วันเสาร์หยุดเนาะหยุดทำการของผมเอง แล้วก็ถ้ามีมาเลพิเศษก็ไม่ได้ลงนะครับ ง่ายๆคือสัปดาห์นึงเจอกันได้ 2 รอบครับ วันนี้เมื่อวานออก 39250 39250 วันนี้เด่นสุด 1 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับแต่ที่เดินมา 3-4 รอบติดคือวิ่งบนรุ่นล่าง 9 เนาะ9 มา 4 รอบติดเลย ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมชอบ 1 ครับเด่นสุด 1 ครับ ถ้าชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ในสุด 1 รอง 0 ครับ 12 16 เมื่อวานเป็นวันแรกของสัปดาห์ที่ฝนไม่ตกตอนเย็นหรือจะหายไปแล้ว น่าจะหายครับ เพราะแดดเช้านี้มันไม่เหมือนแดดฝนเลย 16 12 16 19 02 09 27 ครับ มาศูนย์เข้าไปครับ 012 016 019 002 022 009 099 แล้วก็ 027 ครับ มาเลเซีย 18:40 น.โดยประมาณครับ มารุ้นเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้รับทรัพย์ครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับ สวัสดีครับผม